เต้นเต้นเอาเต้นเต้นเอาเต้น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 ให้มิ่งมึงเลย
<laughs> เนี่ยพี่ดาวโชว์ให้ดูนี่
น้องเอาไปถึง
อุ้ยจะเอาแล้วผมจะเอาแล้ว
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะครับ วันนี้ก็พามาดูช้างอ้อน
อันนี้อยู่กับใครนี่
มิ่งน้อย
อันนี้เขาเป็นใครทำไมไปนั่งตักไปนอนตักเธอเนี่ย
เบิงเบิง
หืม
มวนมาก คิดถึงดิ ไปออกเรียนเรียนข้างนอกไม่ได้เที่ยวนอกไม่ได้เรียนในคอกกันตัว
<laughs> น่าสงสารจังเลย
นอนเรียนในคอกเนาะน้ำมิ่งเนาะ
น่าสงสารเด็กอ้วนจังเลย
ไม่ได้ออกไปหาสายข้างนอก
ฝนตกพายุเข้าหลายวันแล้วมิ่ง <laughs> ไม่ได้ออกไปเดินเล่นเหรอ
นอนเรียนหยอกกันในคอกแล้ว เนาะ
อุ้ยสบายเนาะ ฝน
คุณเอาขามากวยไกลเขาอีก เอาลูกบอลไว้ ดึงมาบอลไหม ลุกบอลมิ่งขี่บอกไปแล้วเอาบอลมาหลายมิ่ง อะไรเฮ้ย เฮ้ยหมุนแล้วหมุนแล้ว เอาลง ไปดิ ฝนตกวะ ฝนตกให้ย้ำอยู่ห้องนี่ ฝนสาดวะ นี่ ไปใส่ไปเรียนคุณแม่เยี่ย ไม่ยอมไปอีก บึ้ง ไม่ยอมไปเลย เอานอนลงนอนลง
ช้างน้อยขี้อ้อน
หัวจับพี่ เออ เออ เฮ้ย จุบเลย จุบไม่เจ็บเลย
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บแล้ว
เยอะ
แปรงฟันแล้วยังจะมาจุ๊บแม่เจี๊ยบนี่
โอ้โห
ฮะ
ตีบอลเอา เฮ้ยไปมาปะ นี่ไปมามิ่ง มิ่ง ตีบอล เบิ่งเบิ่งเบิ่งเรียนใส่เลย เฮ้ย
หุ่นป้าอ้วนมาแล้วมิ่ง ป้าอ้วนมาแล้วป้าอ้วนมาแล้ว
ไปเลย ไป เอา เบิ่งใหม่โอ้ ข้างเบิดมากูเดินไม่เย็นมา นี่นี่ เอาว่านี่
หุ่นไปแล้วเห็นคนหลายๆระวังเด้อ <laughs>
หนหวยดิ หนหวยดิ เนี่ย
อืม
มีครูนะเสียงครูเนาะ เบิ่ง
แค่นิ่งแถวะ เออ ทำไมเรียบร้อยจังเลย
อ้าวหานอนวะ
ปุ่น ปุ่น
หานอนวะ
<laughs> หานอนติมิง นั่นพ่ออ้วนมาเห็นบ่นั่น
บ่ไป
พ่ออ้วนไปใส่พ่ออ้วนพ่ออ้วนไปหาพี่ดาวนะพ่ออ้วน
เดือนางเดิน ไป เฮ้ย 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 เอา เอา กบไข่แล้วกบไข่แล้ว กบไข่แล้วครับกบไข่แล้ว กบไข่แล้ว ดูท่ากบไข่ ทับเร็วทับเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนิ่งนิ่งนิ่ง
หล่มเด้อหล่มเด้อ
เอามิ่งใครมามิ่ง
อะไรมิ่งเอาอะไรมิ่งนี่
มิ่งใครมาหามิ่งเนี่ย
เจอพี่ดาวบ้าหู
ใครมาหามิ่งเนี่ย
เอา
โอ้พี่ดาวพี่ดาวมาหา เฮ้ยทำไมเอาทำไม
เฮ้ยนักเลงจริงนี่หว่า
เป็นไร
เอานักเลงในขอบเลยนักเลงใน
<laughs>
อะไรมิ่งเดี๋ยวพ่อเอาของมาให้เล่นลูก
ขอบเลย
เอาโป่งลูกเอาโป่ง
นักเลงในขอบเนาะ
เอาจับเอาลูกเอาจับเอา เฮ้ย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 
มิ่งกล้าแต่ดาวกลัว
เฮ้ยเอาให้มิ่งเอาให้มิ่งลูกเอาให้มิ่ง
เออพี่ดาวเอาลูกโป่งมาให้มิ่งเล่นด้วย
เอา
เวลาอายบ่ให้บ่เอา
เอา
มาแม่
<laughs>
มาแม่
มา
ไปมามิ่ง
พี่ดาวต้องเข้าหน้าประตูครับ
มิ่งมามิ่ง
ดาวต้องเข้าไปทางหน้าประตูแม่
มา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 
หามิ่งไม่ถึง
มามา
เร็วเร็วมิ่งเร็วเร็วเออ
มา
เหรอ
มา มาหาพี่ดาว
เอาลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง
เอาลูกโป่งลูกโป่งเร็ว รับรับรับเอ
ลูกโป่ง มารับเอา
อ
เอานิ่งครับนิ่งครับ
กลัวกลัว
เอาลูกโป่งให้
แกครับเอาเปาแทนหน่อยครับ
เออ
โอ
ขอบคุณครับ
โอ้ ไปรอน้องก่อนก็ได้เอาจับ
ไหนรางวัลอ่ะ
เอาจับเอาจับเอาดาว
มาออกมาเล่นแล้วมาเล่นข้างนอกแล้วพี่ดาวแล้ว
จับไว้จับไว้ มา
มามา
เอานอนนอนถ่ายก็ได้เอานอนนี่เราเอาลูกเอานอนลงเอานอนลงเลยดิ
นี่
ดาวเอ้ยดาว
เอานอนว่าไว้นอนคิดว่าไว้มาเร็ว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  เอานี่พ่อที่กล้วยนี่มอยกล้วย
มาช่วยเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็วคนเก่งเร็ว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 
รับกับพี่ดาวแล้ว
เอาจับมาลูกเอา เอากล้าไหม
พอเราเอาออกจากไม้แล้วก็ยื่นให้เบิ้ง
เอา
ย่านย่าน
ญาติอยู่ประทันกล้าลึง
ปอกเก็บกล้วยตั้งแต่แม่ตา
เอาในพ่อปอกกล้วยให้เลยนอนลงกันดีนอนลงกันดี
ผู้เด๋มาผู้เด๋มา
นอนลงกันดีนอนดีๆเก่งนอนดีๆนอนลงนอนลง
ไปแล้ว มาพี่มาพี่เร็ว เห็นไหมน่ะ
เร็ว
พี่ดาวพี่ดาวพี่ดาวมาหานั่น
มามาหาพี่ดาวเร็ว
ไปลูกไปหาคุณไป
เร็วเร็วเร็ว
พี่พี่พี่
หาเปาลูกไป
มาพูด
มิ่ง
หาเปาลูกไปไปไป
คุณหามิ่งคุณแม่
ไปนู่นไป
นิ่งมา
มิ่งมิ่งเอาใส่หัวมิ่งเอา
เออไปไป
มา
เนี่ยมิ่งคุณไปมิ่ง
นิ่งนิ่ง เร็วหาลูกพี่เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปอุ้ย
โอ้ยอย่างเกิน
โอ้
โอ้ยมิ่งแม่อุตส่าห์มานอนอ้อยเล่นจังดี
นักเลงที่คอ
โอ้มิ่งมามาพี่ดาวเลยว่ะ
แล้วแม่ไปเอามาลูกไป มิ่ง
ลองถอดออกจากไม้แล้วโยนเข้าไปลูกนึงมึงพอ
ทุบแล้วเตะแล้วเลย
แตกเลย
บ่เพิ่นสิย่านบ่นั่นนะ
เอา
มามามามิ่งมามิ่งมิ่งมิ่ง
เอาเอา
ลองเอาออกจากไม้แล้วให้
ไปนู่นไปไปไป
เอามิ่งเอา
มามามา
ลูกไป
เออน่ะปล่อยเข้าไปเลยเออ
มามา
วิ่งวิ่งนี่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 
ไม่กลัวครับไม่กระทบสถานถ้าเป็นพี่ดาววิ่งป่า
ลูกโป่งลูกโป่ง
มา
ลาบ
มามามาพี่มาพี่ หันตูดให้จังไหนเนี่ยนี่หันหน้าไป
หันหน้าใส่หันตูดใส่เขาไหม
หัน หันตูดใส่เหรอ
โอ้ย
โอ้ย นี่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 
มาพี่
เดี๋ยวลุงใจรอ
มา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 
มาพี่พี่เอาไปพุ่นไป
ไหนพี่ดาวจะเล่น
เราจะเล่นแล้ว
<laughs> พี่ดาวจะเล่นนะ
พี่ดาวไปแล้ว
วิ่งไม่เล่นพี่ดาวจะเล่นนะ
เออ
ไปไปไปหาเขาไปไปพูดไป ไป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  ของหลานี่ดิ
มัน ดีอยู่
ของหลานี่ดิเฮ้ยยังไงโอ้ยพี่ดาวไหม
ดาวไม่กล้าครับดาวไม่กล้าดาวกลัวลูก
มามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปทำไม
กลัวลูกโป่งครับผมกลัวลูกโป่ง
เฮ้ย
เสบียงผมหมดแล้วผมก็กลัว
เอา
อันนี้เห็นได้ยอดทะเบียนแล้วมั้ง
ดาวอยากไอ้มิ่งให้ตัวดิ
แม่เห็นได้ยังของกินแต่ว่ามีของกินนี่ย่าน
มามา
อันนี้นี่ของกินของกินนี่ของกิน
แห้ง
นี่นี่นี่ของกินของกิน
ไปไปหาพี่ดาวลูกไป
โอ้ยดูครับ
ไปไหมลูกไป
เอา
หาพี่ดาวได้ไป
นักเลงในขอกเลยเนี่ย
ไปไปไป
มาพี่มาพี่มิ่ง
เออพอเลินเรียกนะมิ่ง
ไปไหมลูก
มิ่งมามิ่ง
ไปนะครับลูกไปไปไป
บ่เงืด
นี่มา
บ่เงืด
มาเร็วเร็วขี่ขี่ขี่ดาวขี่ ดาวขี่เลย
เออน่ะดาวนอนทับไปให้ละบัดนี้เซ็ต
นี่ พี่ดาวลูกบอลไปเล่นแล้ว
เอามิ่งลูกบอลมิ่ง มิ่ง
พี่ดาวได้บอลมิ่งแล้วนะนั่น
ไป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 
เห็นไรบาทนี่
เรียบร้อย
เอา มิ่งกับพ่อมิ่งเนี่ยไปเลยน้ำมูลพ่อเล่นเลย
อุ้ยไม่ยอมไปหาพี่ดาวเลย
เอาไปไหนวะ
ย่าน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 
ไปอุ้ยไปไหม
<laughs>
มึงใส่หัวกิน
พี่ดาวก็ไม่ได้
ใส่หัวเลยไม่กล้ามา
ไปไปไป
มามา
บอกไปยังมาไปยังมา
บ่ไปมา ย่าน
เรียบร้อยครับเรียบร้อยขี้ขโมย
มามา
โอ้โห
ครับ
เดี๋ยวลงไปตั้งผืนมึงนะ อะไรมั้ง
เออ พี่ดาวหาน้อง พี่ดาวหาน้องแล้ว
มา โอ้ยโอ้ยย่านดีตัวโถได้พี่ดาว
เฮ้ยแม่ไม่จริง
กลัวกลัวกลัวนักเลง
มันขึ้นไหมเออ
กลัวนักเลงใครใครกลัวนักเลง
เอาดาว วิ่งเอาวิ่ง เอาเต้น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 เอาเต้นเต้นเอาเต้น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 
นั่นพี่ดาวโชว์ให้ดูนี่
โอ้หมวก
อ้าวเด็กขาบแล้ว
เอากาแล้วกาเล่นแล้วพุ่น
นั่น
แตกโป้โซ่ได้พอดี
วิ่ง
โอ้ยแตกเลย
คันแตกดีกระเจิงเลย
นี่ละ พ่อว่ามันแตกระดาวจังย่านแล้วก็บ่กล้าจับนี่
ไปเงี้ยเลยได้บริญาตไป เดี๋ยวมีของกินอยู่นี่พอมีของนี่
หาพี่ดาวหาพี่ดาวอย่าเหยียบดันไป
เฮ้ยทำไมมิ่ง
เหยียบเลย
ทำไมมิ่งไม่กลัวน่ะ
แตกแล้วนะ
ดาว
แตกแล้วมิ่งไม่กลัวเลย
แตกเลย
เฮ้ยเอา
มาเห็นดอกว่าได้ทาย
เอาแล้วเอาน้องเอาไปถึง
โอ้ยจะเอาแล้วผมจะเอาแล้ว
อาทิตย์จ้าลูกพี่ครับ
เอาไปน้อง เอาไปบ่
มา
เ
เสียน้อยย่านเสียใหญ่
นี่
แน่
โอ้ยตาย
มานี่
ยิงแท้ฮะ
โอ้ยสะดุ้งสะดุ้ง เอาลูกบอลกับพี่ดาวให้หน่อยเร็ว
ไป
ไม่ผมกลัว ได้ยินข่าวว่าพี่ดาวนักเลงครับ ได้ยินข่าวว่าพี่ดาวนักเลงครับ
หันหน้ามาอุ้ยหันด่าให้เลย
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืม
ไปไปบ้านไปเอาไป
เอ้ยอะไรหรอกวิ่งนี่ พี่ดาวมาเล่นด้วยนี่
พี่ดาวเล่นด้วยเอาสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
ครับพี่ดาว
หมดทุก
แล้วพี่ดาวกลับแล้ว ขอบคุณครับที่เอาลูกโป่งมาให้มิ่งนะคะ
เมื่อกี้จัดการไปแล้วลูกนึงวะ เอา
มิ่งไม่กลัวเหรอมิ่ง
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้แตกอีกค่ะเนาะ อุ้ย
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย ทำไมไม่กลัวลูกบอลเหรอมิ่งไม่กลัวแตกเหรอเมื่อกี้นี้อู้เก่งจังเลยโอ้โห
ไม่กลัว เฮ้ย พ่อมึง พี่ดาวมาเล่นด้วยก็ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่เข้ามากด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณมากๆครับคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผมลากันนะครับสวัสดีครับ นี่สวัสดีครับก่อน